ครับสวัสดีครับบ่าวเส Channel ครับ
สวัสดีค่ะ เจพัดผ้ารวยเนาะค่ะ
ครับผมกลับมาพบมาพ้อกันอีกรอบนะครับสำหรับมื้อนี้ครับผม
ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเนาะในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ก็มาพบมาพ้อก็มีแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
มีสองแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ค่ะมื้อนี้ก็จะมีแนวทางของปู่ฉายาใหม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะปู่อยู่หนองบัว แต่ว่าเพิ่นให้ฉายาใหม่เป็นปู่หกหนึ่งแปดเด้อค่ะเด้องวดที่แล้วเพิ่นเข้าหกหนึ่งแปด
ครับผม ครับ
เป็นปู่อยู่เมืองหนองบัวเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เจพัดก็เลยมาตามให้เนาะค่ะงวดนี้ แล้วก็เลขเชือกผูกข้อของพระครูบาไก่เนาะค่ะเนาะ
ผักคู่บาไก่นะครับผม
เพิ่นทำพิธีเมื่อคืนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เป็นเลขเชือกผูกข้อเพิ่นทำพิธี เจพัดอดบ่ไหวเลยเอามาฝากเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อืม
ครับท่านใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
ค่ะ กดแชร์นะคะ เจกดแชร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผมกดแชร์นะครับ กดแชร์
ช่องเจพัดพารวยช่องเบาเส Channel เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ
ครับ
บัดนี้เฮาก็จะมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเฮาก็ไปที่ปู่หนองบัวเมืองหนองบัวเนาะค่ะปู่หกหนึ่งแปดเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับผม
ฉายาเพิ่นนี่ได้มาจากหกหนึ่งแปดงวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มันเข้าตรงๆ มันก็มีแนวทางเนาะค่ะเนาะเป็นชุดตัวเลขแนวทางกะเจพัดกะขอย้ำเด้อค่ะ ตัวเลขทุกชุดเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ
ครับผม
ค่ะอันส่วนเลขของปู่หกหนึ่งแปดเนาะค่ะ แนวทางเลขวิ่ง วิ่งบนเพิ่นกับวิ่งล่างเพิ่นชัดเจนเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
เลขวิ่งเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยพลาดเด้อค่ะ
ครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเก้างวดแล้วที่ว่ามันบ่พลาดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
วิ่งบนเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม วิ่งล่างแปด
ครับ
วิ่งบนเจ็ดวิ่งล่างแปดเด้อค่ะ
เจ็ดครับ แปดครับผม
สะชุดสามตัวปู่จับให้ชุดสามตัวบนเนาะค่ะเนาะสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือว่าสามตัวบนเนาะค่ะหกเจ็ดเก้าเด้อค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ปู่เพิ่นตัดให้
สองตัวครับ
สองตัว
สองคู่นะครับ
จ้ะหกเจ็ดกับเจ็ดหกเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ปู่เพิ่นมัก
กลับไปกลับมานะครับ
แมนค่ะ แล้วส่วนเลขสองตัวล่างเนาะค่ะเนาะเลขสองตัวล่างกะมีแปดสามแปดห้า
แปดหนึ่งนะครับ
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็แปดหนึ่ง
ปูเพิ่นก็เน้นวงที่แปดห้านะครับ
ค่ะ ปู่เพิ่นว่าเพิ่นมักแปดห้าเป็นพิเศษเนาะค่ะในเลขสามชุดนี้
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวทวนอีกรอบเนาะค่ะเนาะวิ่งบนเนาะค่ะสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ วิ่งบนเจ็ดล่างแปดสามตัวหกเจ็ดเก้านะคะสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหกเจ็ดเก้า เลขสองตัวบนหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะค่ะแต่ว่าปู่เพิ่นย้ำว่าย้ำมาว่าตัดตัดเล่นด้วยนะคะตัดเล่นก็จะมีหกเจ็ดหกเก้าเจ็ดเก้าเด้อค่ะเด้อถ้าตัดเล่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แล้วก็ชุดสองตัวล่างก็แปดสามแปดห้าแปดหนึ่งปู่เพิ่นเน้นที่แปดห้าเด้อค่ะเพิ่นมักที่แปดห้าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แล้วก็มีอีกชุดตัวเลขหนึ่งเนาะค่ะที่ปู่เพิ่นให้ฝากว่าเป็นพิเศษเนาะค่ะฝากเป็นพิเศษสำหรับเลขทะเบียนรถผู้นำหมู่บ้านของปู่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เป็นเลขทะเบียนรถเด้อค่ะเด้อถึงเพิ่นเข้ามาสองงวดแล้ว
ครับผม
เข้าเข้าโตดนะคะเพิ่นว่าภายในสี่ตัวนี้เพิ่นมาเข้าฝันว่าเพิ่นจะให้อีกงวดหนึ่งเด้อค่ะเด้อ
ครับ
เพิ่นจะให้อีกงวดหนึ่งแต่ว่ามันเข้ามาสองงวดแล้วเนาะค่ะส่วนเลขทะเบียนรถก็จะมีก็เป็นเลขสี่ตัวเนาะค่ะเลขทะเบียนรถเพิ่นได้เกิดอุบัติเหตุแล้วบัดที่นี่มันพอเกิดอุบัติเหตุแล้วมันก็สิมีโชคมันก็สิบ้านเฮาก็สิถือว่าเคราะห์แล้วก็โชคเนาะ
ครับผม
เลขมีสี่ตัวค่ะมีหนึ่งมีหกมีเจ็ด
มีเจ็ดแล้วก็แปดนะครับ
จ้า
หนึ่งหกเจ็ดแปดนะครับ ป้ายทะเบียนรถนะครับ
ค่ะ ป้ายทะเบียนรถเด้อค่ะปู่เพิ่นย้ำให้ฝากมาว่าเพิ่นเพิ่นเน้นย้ำที่ตัวนี้อันเป็นหยังเพิ่นคือบ่อันเพิ่นจับตัวสามตัวบนให้หกเจ็ดเก้าแต่ว่าเพิ่นมาจับสองตัวหกเจ็ดเจ็ดหกเพราะว่าเพิ่นเอามาเชื่อมกับตัวทะเบียนรถตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
เพิ่นมาเชื่อมเป็นหยังจังเชื่อมเดี๋ยวเจพัดจะเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะคือว่ารถคันนี้นะเพิ่นได้เกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บัดที่นี่เพิ่นก็เลยมามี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 งูมาเข้าฝันเป็นงูเด้อค่ะมาเข้าฝันอันนี้เป็นเลขฝันบ่แม่นว่าพระเพิ่นฝันเด้อค่ะเจ้าของรถฝันว่าเพิ่นสิให้สามงวดแต่ว่าอยู่ในนี่ล่ะสี่ตัวนี่ล่ะให้มึงสลับกันเอาเหลืองวดเดียวค่ะเหลืองวดสุดท้ายคืองวดนี้เพิ่นเข้ามาแล้วสองงวดมีหนึ่งมีหกมีเจ็ดมีแปดงวดแรกงวดงวดงวดก่อนพุ่นมันออกหยังก็แปดหกเจ็ดเนาะมันออกแปดหกเจ็ดแล้วงวดวังหันเมื่อกี้นี่มันก็ออกหกหนึ่งแปดเห็นไหมค่ะมีมีมีสี่ตัวนี่เห็นบ่มันจะมีอยู่สามตัว
ครับผม ครับ
แล้วก็หกหนึ่งแปดงวดวันงวดนี้นะคะหนึ่งหกเจ็ดแปดนี่งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายที่ว่าเพิ่นจะให้สำหรับเลขทะเบียนรถสี่ตัวนี่ท่านผู้ชมก็ไปจับเอา
เราก็จับเบิ่งนะครับ สังเกตเบิ่งเอานะครับ
แม่น
เราวิเคราะห์ตัวใดมันออกไปแล้ว
จับเบิ่งดีๆก็สิ
มันเหลือตัวใดที่บ่ทันได้ออกนะครับเบิ่ง
ออกแล้วออกอีกก็ได้เด้
ครับผม
<laughs> ออกแล้วออกอีกก็ได้เด้อเนาะค่ะก็คันคันว่ามันคันว่ามั่นใจเราเฮาก็กันไว้เล็กน้อยก็ได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่า
ครับผมตัวเลขเนาะ ครับผม
อันออกแล้วก็จักเล็กจักน้อยไว้แต่ว่านี่มันมันปู่เพิ่นเลยมาจับใส่ตัวบนหกเจ็ดเจ็ดหกแทนที่ว่าปู่จะตัดเจ็ดเก้าเนาะแต่ว่าปู่ว่ามัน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 นั่นกับทะเบียนตัวนี้
หกเจ็ดเจ็ดหกครับผม ครับผม
ทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะ
ครับมาต่อกันดีกว่านะครับ ไปต่อกันดีกว่า
ค่ะ มาต่อเนาะค่ะเนาะอันนี้สำหรับเลขปู่หกหนึ่งแปดเนาะค่ะบัดนี้เจพัดได้แนวทางมา ย่าเพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะเนาะเพิ่นส่งชุดตัวเลขมาให้เป็นเลขเชือกผูกคอเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขเชือกผูกคออยู่วัดอยู่วัดพระครูบาไก่เนาะค่ะเนาะเพิ่นทำพิธีมื้อคืนนี้สดๆเลยค่ะมื้อคืนนี้
ครับ ครับ
เพิ่นได้ทำทำพิธีเนาะค่ะเลขเชือกผูกคอเพิ่นเอาไปทำพิธีได้เลขสามตัวแต่ว่าก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะว่าไอ้ที่ว่าอยู่อยู่ผ้านะคะมันจะเห็นคือกันบ่
ครับ
แต่ว่าเจพัดเพิ่นก็ว่าตัวท้ายอันห้ากับเจ็ดนี่มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ครับ
บางคนเพิ่นก็ตีเป็นสองเด้อค่ะตัวห้าแต่เจพัดว่ามันเป็นห้าเพราะว่าหัวมันงอมาทางนี้เนาะค่ะเนาะหัวมันงอแบบนี้ถ้ามาจั่งซี้มันก็สิเป็นสองเจพัดก็เลยว่าห้ากับเจ็ดนี่บ่บ่เคลื่อนดอกแล้วบัดนี้ตัวท้ายนี่มันจะเป็นเก้าหรือเป็นสี่ก็ให้เบิ่งเนาะค่ะให้เบิ่งไปเพราะว่าเจพัดจะแปะไว้ให้แต่นี่คือเจพัดคัดมาแล้วคือว่าจับมาแล้วจับให้เนาะค่ะเนาะในกระดาษใบนี้ก็จะเป็นห้าเจ็ดเก้าเนาะค่ะกับห้าเจ็ดสี่เนาะค่ะ
ครับ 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 ครับ
อืมบนล่างเด้อค่ะตัดด้วยเพราะว่าเลขเชือกผูกข้อนี่ก็ก็แม่นยำเด้เนาะอย่าลืมว่าเลขออกวันพระเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เลขออกวันพระก็มักจะมีสิ่งเร้นลับอยู่เด้เนาะพุ่นเด้
อันนี้ก็บ่รู้คือกันนะครับ
<laughs> แบบว่า <laughs> มันความเชื่อของไทยบ้านเฮาเนาะ
ครับผม ครับ
ก็เว้าไปตามความเชื่อเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ถ้าอ่าก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ
ครับ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่สำหรับเจพัดถ้าว่าเลขเชือกผูกคอนี่เจพัดมันๆเด้อืมมันก็จะตรงกันเด้อค่ะตรงกันห้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเก้าห้าเนาะตรงกับปูสี่ห้าแล้วก็ตรงกับสูตรคำนวณของเจพัดเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
ตัวนี้เด้อเจพัดลงให้สามตัวตัวเดียวตั้งมือแรกเลยค่ะ
ครับ
บังเอิญแต่ก็ขอให้ออกเนาะค่ะเนาะก็อยากให้มันออกมันถึงเนาะค่ะให้คนมีโชคมีลาภนำกันแต่ว่าห้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดห้านี่เจ็ดเก้าห้านี่ท่านผู้ชมในเว็บบาทละแปดสิบเลขสามตัวเด้อค่ะเด้อก็ก็บ่รู้ว่าสิจังใดเนาะค่ะเนาะก็นี่ก็เป็นแนวทางชุดตัวเลขที่เจพัดได้นำมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็เด็กตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะใส่สติใส่แบบว่าเฮาก็พิจารณาเอา
ครับผม
เจพัดก็เห็นเราเจพัดก็มักมักเจพัดว่าสิบ่ซื้อเด้อค่ะเจพัดว่าจะล่อเล่นเลขวิ่งเพราะว่าเจพัดเลขวิ่งมันบ่หลุดล่อเลขวิ่งว่าสิบ่ว่าสิบ่เล่นบ่ซื้อเนาะแต่ว่าลอตเตอรี่บ่ซื้อก็ได้สิบกว่าใบแล้วล่ะค่ะบ่ซื้อ <laughs> ไปมื้อใดก็หยิบทีละใบสองใบ
ครับผม
ล่าสุดก็สิบกว่าใบแล้วล่ะ
ครับ
ก็หาเที่ยถึงเนาะค่ะเนาะก็เล็กๆน้อยๆก็นี่ไปเฮาก็จะซื้อหลายเนาะค่ะเกินกำลังค่ะสุดท้ายแล้วก็ เจพัดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็ขอให้มีโชคมีมีชัยเนาะค่ะให้มีโชคมีลาภเด้อค่ะต้อนรับปีใหม่ไทยเฮาเนาะค่ะเนาะต้อนรับสงกรานต์นี่ปีใหม่ไทยเนาะค่ะเจพัดก็อยากให้ถือให้ถือเจพัดก็อยากถือเด้อค่ะเจพัดบ่เคยบ่ถือเลขโดนปานนี้สองงวดแล้วเนาะสองงวดแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ต้องบ่พลาดต้องห้ามพลาดเด้อค่ะงวดนี้สิเล่นเลขวิ่งเอาเด้อค่ะเนาะ
ครับ
<laughs> บ่สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะอันขำๆเนาะค่ะเนาะคลิปนี้สุดท้ายแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ